ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกับเดทู Pai Gub James บู วันนี้นะครับผมผมจะมาสอนเกี่ยวกับอัตราส่วนนะครับผม อัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนคือการแสดง การแสดงความสัมพันธ์จากการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณนะครับผม ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยเนาะ ฟังผมช้าๆชัดๆแล้วกันนะครับผม ถ้าเขียนเขียนไม่ทันแน่นอน โอเคเนาะ อัตราส่วนคือการแสดงความสัมพันธ์จากการเปรียบเทียบ ซึ่งอาจมีหน่วยเดียวกันหรือต่างหน่วยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอัตราส่วนปริมาณ A ต่อปริมาณ D อัตราส่วน ปริมาณ A ต่อปริมาณ ปริมาณ D นะครับผม จะเขียนได้ว่า A ต่อ D หรือ A ส่วน D สองอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม สองอย่างนี้ได้หมดเลย จะเขียน A ต่อ A ต่อ D หรือ A ส่วน D ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ถ้าผมให้โจทย์ว่า รถยนต์วิ่ง สองร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง รถยนต์วิ่ง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะเขียนเป็นอัตราส่วนว่า สองร้อย ต่อ หนึ่ง หรือ สองร้อย ส่วน หนึ่ง อย่างนี้นะครับผม ถ้าเขาให้บอกแบบหลายๆจำนวน และเขาให้โจทย์ว่ารถยนต์วิ่ง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะทำยังไง เราจะนำมาคูณสอง คูณสอง หรือคูณสาม คูณสาม คูณสี่ คูณสี่ จะต้องคูณทั้งสองฝั่งนะ ถ้าคูณสองก็จะได้ สี่ร้อย ต่อสอง คูณสามก็หกร้อย ต่อสาม มันก็จะคูณไปเรื่อยๆ อันนี้ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อสองชั่วโมง หกร้อย กิโลเมตรต่อสามชั่วโมง อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะครับ ถ้าผมให้โจทย์ว่า A ต่อ B ไม่เท่ากับ B ต่อ A นะครับ น้ำผลไม้ สองแก้ว ยี่สิบบาท อันนี้คือน้ำผลไม้สองแก้ว A ฝั่งนี้ผมให้แทนน้ำผลไม้ B ฝั่งนี้ผมให้แทนค่าบาท ไม่เท่ากับ น้ำผลไม้ อันนี้ฝั่งต่อไปแล้วนะ ยี่สิบแก้ว สองบาท เห็นไหม ถ้ามันมีเครื่องหมายไม่เท่ากัน ก็แปลว่ามันจะมีค่าไม่เท่ากัน ฝั่งนี้น้ำผลไม้สองแก้วยี่สิบบาท ฝั่งนี้น้ำผลไม้ยี่สิบแก้วสองบาท ไม่เหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ ถ้าผมให้โจทย์ว่า ห้องเรียน มีนักเรียนชาย สามสิบ คน นักเรียนหญิง หกสิบ คน จงเขียนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ สาม จำนวน ทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมขอลบโจทย์หน่อยนะ เขาบอกว่ามีนักเรียนชาย สามสิบ นักเรียนหญิง หกสิบ ทำยังไงให้เป็น แป๊บหนึ่ง ทำยังไงให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ อัตราส่วนอย่างต่ำเราจะนำมาหารนะครับผม อะไรหาร สามสิบ กับ หกสิบ ได้บ้าง และเขาบอกว่า สาม จำนวน สาม จำนวนเนาะ จำนวนแรกเราสามารถเขียนไอ้เจ้านี่ไปได้เลย สามสิบ ต่อ หกสิบ นำไปหารสองได้ไหม หารสองได้ หารสองได้ สามสิบ หารสองได้ สิบห้า หกสิบ หารสองได้ สามสิบ สิบห้า ต่อ สามสิบ สิบห้า กับ สามสิบ หารต่อได้ไหม ได้นะครับผม หรือเราจะนำมาหารสามก็ได้ ถ้าเราเอา สิบห้า กับ สามสิบ มาหารต่อเนี่ย สิบห้า มันจะเป็นตัวทศนิยมเนาะ มันจะเป็นทศนิยมว่า เจ็ดจุดห้า ต่อ สิบห้า อย่างนี้ เนาะ หรือเราจะนำ อ่ะ เจ็ดจุดห้า ต่อ สิบห้า ก็ได้ โอ้ย เอาใหม่นะ เจ็ดจุดห้า ต่อ สิบห้า เราจะเขียนเป็นเศษส่วนว่า สามสิบ ส่วน หกสิบ สิบห้า ส่วน สามสิบ เจ็ดจุดห้า ส่วน สิบห้า หรือเราจะนำมาหาร สาม ก็ได้ แต่ต้องหารได้ทั้งสองฝั่งนะ สามสิบ หาร สาม ได้ สิบ หกสิบ หาร สาม ได้ ยี่สิบ มันก็จะได้ สิบ ต่อ ยี่สิบ เห็นไหมครับ ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยครับ ถ้าผมให้โจทย์ว่า ปากกา สิบ ด้าม อันนี้ด้าน <laughs> สิบ ด้ามนะครับ สิบ ด้าม ราคา ห้าสิบ บาท เขียนเป็นอัตราส่วนยังไง เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า สิบ ต่อ ห้าสิบ แล้วถ้าเขาถามว่า ปากกา ยี่สิบ ด้าม อันนี้คือโจทย์เดียวกันนะ อันนี้คือคำตอบของอันนี้ เอาใหม่นะ จะได้ไม่งง อ่ะ อันนี้คือข้อหนึ่งแล้วกัน ข้อหนึ่ง ปากกา สิบ ด้าม ราคา ห้าสิบ บาท จงเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า สิบ ต่อ ห้าสิบ หรือ ไอ้ หรือ สิบ ส่วน ห้าสิบ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสองกัน ข้อสอง โจทย์ให้ว่า ปากกา สิบ ด้าม ราคา ห้าสิบ บาท ถ้าปากกา สามสิบ ด้าม จะราคาเท่าใด เราต้องตั้งอย่างนี้ครับ ปากกา สิบ ด้าม ราคา ห้าสิบ บาท สามสิบ ด้าม ราคา A นะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้นะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เราจะนำมาคูณไขว้กัน หรือ หรือนะครับ หรือวิธี เอาวิธีเบื้องเบื้องต้นก่อน ก่อนที่เราจะไปคูณไขว้นะ วิธีเบื้องต้นคือวิธีแรกละกัน วิธีแรก สิบ คูณอะไรได้ สามสิบ สิบ คูณ สาม ได้ สามสิบ ใช่ไหม เรานำ ห้าสิบ ไปคูณกับ สามสิบ เอ้ย เอา ห้าสิบ ไปคูณกับ สาม มันจะได้ค่าของ A ห้าสิบ คูณ สาม ได้เท่าไหร่ ศูนย์ ใส่ ศูนย์ ห้า สามสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ A เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไป วิธีต่อไปคือการคูณไขว้ คูณไขว้ทำยังไง คูณไขว้ทำอย่างนี้ครับ เอา A ไปคูณกับ สิบ เอา สามสิบ ไปคูณกับ ห้าสิบ มันจะได้ สิบ คูณ A หรือ สิบ A เท่ากับ ห้าสิบ คูณ สามสิบ สิบ เอ เท่ากับ ห้าสิบ คูณ สามสิบ จะได้เท่ากับ ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ ห้า สามสิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วจะทำให้เหลือ A เดียว จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วน สิบ ศูนย์ตัดศูนย์ A เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากันไหม เท่ากันนะครับผม ใครสะดวกวิธีไหนทำได้เลย แต่ถ้าเขาบอกว่าให้วิธีการคูณไขว้เราก็ต้องใช้การคูณไขว้เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ต่อไปกันเลยนะครับ ผมให้โจทย์ว่า ทุเรียน อันนี้มันทุน <laughs> ทุเรียน หนึ่ง ลูก ราคา สองร้อย บาท ทุเรียน สอง ลูก เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือนำราคา สองร้อย บาท คูณกับ สอง เท่ากับ สี่ร้อย บาท ใช่ไหม ผมจะตั้งเป็นตาราง ในข้อสอบอาจจะเจอแบบนี้ จึ๊บ เอาใหม่ ตารางอย่างนี้ นะครับผม ชึบ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ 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 อันนี้เขาอาจจะบอกเป็น ทุเรียน ทุนอีกแล้ว ทำไม ทำไมเป็นทุนวะ อันนี้อาจจะเป็นจำนวนทุเรียน อันนี้คือราคา นะครับผม อันนี้บอก หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด ทุเรียนหนึ่งลูก ราคา สองร้อย บาท ทุเรียนสองลูก เราก็นำสองร้อยคูณสองเลย สองร้อยคูณสองได้ สี่ร้อย สองร้อยคูณสามได้ หกร้อย สองร้อยคูณหกได้ ใส่ศูนย์ศูนย์ไปก่อน ศูนย์ศูนย์ไปก่อน หกสอง สิบสอง สองร้อยคูณเจ็ด เหมือนกันเลย ใส่ศูนย์ศูนย์ไปก่อน เจ็ดสอง สิบสี่ แปดสอง สองร้อยคูณแปดได้ หนึ่งพันหกร้อย ทำอย่างนี้เนาะ เข้าใจกันไหมครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปนะครับผม ผมจะทำเหมือนกันอย่างนี้เลย เป็นแบบตาราง เป็นรูปแบบตารางอย่างนี้นะครับผม แล้วเราจะมาทำพร้อมกันกันเนาะ แล้วเรามาดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ ผมให้โจทย์ว่า ส้ม หนึ่ง ผล ราคา x บาท ส้ม สาม ผล ราคา สิบห้า บาท ใช่ไหมส้มหนึ่งผลราคา x บาท ส้มสามผลราคา สิบห้า บาท ทำยังไง ตั้งอย่างนี้ก่อน แต่โจทย์ยังไม่จบนะ โจทย์เขาจะให้ ป๊อป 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 ปาบ โจทย์ให้อันนี้เป็นจำนวนส้ม อันนี้ราคาส้ม จำนวนส้ม หนึ่ง สอง สาม สิบ สามผลเขาให้บอกมาแล้ว สิบห้า บาท นะครับ เราจะหาราคาส้มหนึ่งผล ทำยังไง หนึ่ง มันจะได้ส้มหนึ่งผลราคา x บาท มันก็จะได้ หนึ่ง ต่อ x ส้มสามผลราคา สิบห้า บาท ทำยังไงครับ นำมาคูณไขว้ใช่ไหม ใช่ นำมาคูณไขว้ได้เท่าไหร่ ผมขอใช้สีปากกาเปลี่ยนเนาะ คูณไขว้ก็เท่ากับ สิบห้า คูณหนึ่ง เอา สิบห้า ไปคูณหนึ่ง เอา สาม ไปคูณ x ก็จะได้ สิบห้า เท่ากับ สาม x ทำยังไงต่อ ให้เหลือ x เดียว x เดียวเท่ากับ สิบห้า หาร สาม สาม คูณอะไรได้ สิบห้า ขออภัยครับ สาม หารอะไรได้ สิบห้า สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้า x เดียวเท่ากับ ห้า x อันนี้แปลว่า x เท่ากับ ห้า เรารู้ราคาส้มหนึ่งผลยัง ส้มหนึ่งผลราคา ห้า บาท เราใส่ ห้า ไปเลย ก็จะรู้แล้ว เอา ห้า ไปคูณ สอง ก็ส้ม สอง ผลราคาเท่าไหร่ ห้า สอง สิบ ห้าสิบ เป็น ห้าสิบ ตอบเสร็จแล้ว เนาะ โอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ bye bye เพียงเท่านี้นะครับผม See you again next time.